หงจับผิดเพื่อนทุกคนตลอดเวลา หงรู้หมดว่าเพื่อนตัวเองทำอะไร ใช่หงจับผิดทุกคน ทุกคนฟังเพลงพอหรือยัง เพลง ล้ำเส้น หงวาดปกนะ คือจะเล่าให้ฟังพอยังอยู่ไหม คือหงจะเล่าให้ฟัง เส้นเล็ก ล้ำเส้นเล็ก คือพอดอะทักมาว่ารับวาดปกเพลงไหม คือปกติหงก็ รับตามอารมณ์ แต่ว่าวันนั้นก็คือแบบ ก็คือบอกพอดว่ามันมีคิวนะ แล้วพอดก็บอกว่าอยากได้เลย เพราะพรุ่งนี้จะปล่อยเพลงแล้ว แล้วผมก็ อะไร อะไรอินนี่อย่างนี้เลย แบบอะไร ทักมาวันนี้จะเอาพรุ่งนี้ แล้วก็นั่งทำอย่างนั้นทั้งคืนจนถึงตีหนึ่ง เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง แล้วก็แก้อย่างนั้น อยากจะได้ขยับได้ อยากจะได้สีนู้นสีนี้ ไม่ได้ถามว่ารับไหม บอกว่าทำให้หน่อยจะ อ๋อ อ๋อ โอเค บ่นแต่ก็ทำ ใช่ บ่นแต่ก็ทำ แล้วก็ชื่อไฟล์ที่ส่งให้พอก็คือ ชื่อไฟล์เช็คอะ ชื่อไฟล์ให้พอเช็คอะ เขียนว่าง่วงแล้ว เสร็จยัง ง่วงแล้วให้ไปนอนเถอะ อยู่อย่างนั้นอะ แก้อยู่อย่างนั้นอะ หวัดดี เพื่อนเข้ามาดู งานเร่งสุดใช่ ตาหงรับนะคะ ทุกคน รับวาดรูปแต่ว่า หงเป็นคนที่วาดตามอารมณ์ตัวเองมากๆ ซึ่งแต่ละงานมันก็อาจจะแบบครึ่งปีอะ มีพี่คนหนึ่งเขาสั่งอยู่ หงก็ บวกกับช่วงนี้มีซีรีส์ มีทั้งซีรีส์ แล้วก็หลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตตอนนี้ก็เลยทำให้แบบภาพที่กำลังวาดอยู่ใช้เวลาครึ่งปีอะ อาห่วงครูแต้มเองสวัสดีค่ะ ครู ที่ดูแลห่วงตอนอนุบาล Can't wait for the Queendom Me too เอามายังไง คือใครอะ ใครอะ แฟนคลับพอดเหรอ แฟนคลับพอดมาเยอะๆเร็ว มาดูของเยอะๆ คือรูปที่ห่วงกำลังวาดอยู่อะ เป็นรูปแบบที่ไม่ใช่รูปคนอะมันก็เลยไม่ค่อยถนัด ดูก็ยังไม่เยอะเลยจะเอาจากไหนไปดูมึง พอดพูดดีๆ คือผมคิดว่าพอดขึ้นมาไลฟ์ได้ปะแบบรู้สึกว่ามันเงียบอยากมีเพลง อยากดู vlog พี่อาห่วงจังเลย ได้เลยค่ะ ต่อขนตาไหมคะ ไม่ได้ต่อขนตาค่ะ ขนตาจริง ทุกคนคือขนตาหงยาวแต่ตกอะแบบมันไม่งอนอะ ทำยังไงให้ขนตางอนอะทุกคนมีเคล็ดลับไหมคะ คือหงไม่อยากลิฟอะ วันนั้นเจอที่งานป๊อปมาร์ทอุ้ย ขอบคุณค่ะ พี่หลินพี่แพลวแซบไหม ห่วง spoil หน่อย เฮ้ยมัน spoil ไม่ได้ spoil ได้ที่ไหน แต่ว่ายิ่งกว่า คู่เด็ก <laughs> ควีนดอมจึงมาก ใช่ไหมควีนดอมเป็นยังไงบ้างคะทุกคนรีวิวควีนดอมเลย คือผมจะบอกว่ามันยากมากเลยนะ เรื่องเนี้ย เล่นยากมาก ผมยังเล่นไม่ได้เลยตอนเนี้ย <laughs> ผมพยายามมากเลยค่ะทุกคนผมจะพยายามผมจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ มันยากมาก แต่ว่าสนุกมากแบบท้าทาย ไหนบอกตัวแล้วคู่เด็ก เขาเรียกคู่เด็กอะ ควีนทอมขนลุกมากควีนดอมทำไมขนลุกควีนดอมหนาว ขอบคุณค่ะ ไปทำเล็บมา เดี๋ยวจะต้องถอดเล็บแล้ว เพราะว่าถ้าเริ่มถ่ายซีรีส์อะ ต้องถอดเล็บออก หงชอบเล็บแดงมากดูดิ ห่วงได้ไปงานบอลไหมไม่วันนี้ไม่ได้ไปงานบอลเลยอ่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างอ่ะ วันนี้ไปอยู่ กับพี่ใหม่มาค่ะเลยไม่ได้ไปงานบอลเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน เจอพี่ใหม่ได้ยังไงคะตอนนั้น พี่ใหม่น่าจะเห็นผมจากไอจีค่ะแล้วก็ทักมา ทุกคนพรุ่งนี้เราจะได้ดู ไพลอต แคเบลใช่ไหม ตื่นเต้นมาก แต่หวงแอบดูแล้วนะ แต่ว่านักแสดงทุกคนยังไม่ได้ดูเพราะว่าห่วงอ่ะไม่ได้เล่นหงก็เลยไปขอดูมา <laughs> ตื่นเต้นไหม คือหงตื่นเต้นมาก คือแป้งกับเบิ้ลน่ะ คือเพื่อนห่วงอ่ะ หงไม่รู้ว่าหงกลัวร้องไห้หงต้องร้องไห้แน่เลยเห็นแป้งกับเบิ้ลอ่ะ เดี๋ยวหงจะต้อง ยังไงนะห่วง คืออะไรอะ อะไรคือยังไงนะห่วง เออหงร้องไห้ไม่คือหงแบบเห็นเขาสองคนตั้งแต่วันแรกแบบ คือผมเข้ามาก่อนแล้วก็ ค่อยตามด้วยพี่เบิ้ลใช่ไหมคะก็เห็นพี่เบิ้ลตั้งแต่วันแรก แล้วพี่เบิ้ลเป็นคนขยันมาก แล้วแป้ง ก็ เมื่อก่อนแป้งไม่ได้เป็นอย่างนี้ ก่อนแป้งจะแบบเงียบอะ ไม่รู้ แล้วเราสามคนแบบ เราสามคนสนิทกันมากอะ นอนด้วยกันอะไรด้วยกัน ขับรถไปงานด้วยกัน แล้วพรุ่งนี้จะได้เห็นแล้วทุกคน ดี พรุ่งนี้ดีดีก็มา ไปทั้งดีดีไปทั้งดาด้าเลยค่ะนี่ ทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องลงไปรับน้องแป้ง เห็นไหม ฝันดีค่ะ ฝันดีก็สำคัญฝันถึงกันก็คงดี เจอกันพรุ่งนี้นะคะอ้ายขอบคุณค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน